ร้อยปุ่มปริศนาศึกสองพี่น้อง โอ้โห โอ้ สวัสดีครับผมมายมาเนนะครับ และวันนี้เรากลับมากับคลิปร้อยปุ่มปริศนาสอง vs สอง แต่ อี พี นี้คือผู้ชาย vs ผู้หญิงและไม่ใช่ใครๆก็ไม่รู้อันนี้คือศึกสองพี่น้อง ลูกหมี vs พี่บอยพร้อม ผมเลือกปุ่มรอดไปแล้ว ถ้าเกิดว่าทีมไหนกดปุ่มรอดก่อนชนะ จบเกมนะครับ ช่องนี้เราเป็นสุภาพบุรุษเราก็เลยเล่น Ladies First
โอ้โห ไม่ต้องใช้กฎนี้ทุกอย่างก็ได้
เลือกเลยครับ
ไปจูน นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะเออ เล่นของอี
ไอ้เต้าเจี้ยวอ่ะ เอาอันนี้ อันนี้
อู้
คือของมันดี
แต่โคตรเย็น
แต่มันเย็นโคตรเลย
อะไรอ่ะ เผ็ดนมปลา
อันนี้รีบรีบรีบก่อนรีบก่อน
นี่มาทุกคนทุกคน
รีบก่อนของของมันยังดีอยู่
ของดี
โอ้ยล่าเริงเนาะฝั่งนู้นอะ
จะได้ดีดีอ่ะนะ
บอยกับนาย
เอาไหนพี่บอยเอาเนี่ย
ไหนเลือกเลย
เข้าไป
เมื่อกี้กินน้องรอบนี้ ซีเรียล
อ๋อ
เออเอาเจ๋งไหม
อื มอร่อย
อร่อยไหม
อืม
เนี่ยออกช่องนี้ไหนมีนี่กว่าช่องมันเมท
เอาดีดีกว่าเยอะเลยอ่ะ
มาเป็นโดนเยอะเลย
ดู นะ
โอ้ยสบายไปแล้วนะฝั่งนู้นอะ
อร่อยอร่อย
เอา แดงนี่ น่ารักป่ะ น่ารักปะล่ะ
เอาไหนอันนี้อันนี้เออโดนฮู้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 ข้าวโพด ข้าวโพดมันยังไม่สุก
บูด
บูด
วายบูด
บูดด้วย ข้าวโพดบูดด้วย
ทำไมไม่แช่ตู้เย็นบูดเปรี้ยว
บูดจริง
อันนี้ค่ะ อุ๊ยอุ๊ย โอ้โห เป็นผู้หญิงหวานๆนะคะ
พี่บ่าเอาปุ่มนี้เอาปุ่มนี้
เอาละ อ้าว
ปุ่มนี้ โอ้ย พี่บอย มะเขือเทศ มะเขือเทศ
ผิวดีผิวดี
ผิวดีอะไรพี่บอย เหม็น
เอาสีแดงอันนี้ค่ะ
ดู
ป๊อปคอ
อากินได้จุดกินจุด
ร์น นี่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  จิ้มนม
เอากินโฟมนะ
เอา
เอาปุ่มไหนพี่บอย
อันนี้
อ่ามาแล้วโดนไหมโดนไหม อะไร เฮ้ยอะไรเฮ้ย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 
อะไรวะ กุ้ง
มันเป็นพลาสติก
ปูนปูนมาติดปูนปูนมาติด
จะกินทุกอย่างไม่ได้นะ
ผมจะถามคำถาม ทีมไหนที่ตอบถูกรอดอีกทีมหนึ่งโดน ในหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมาหนังสือเล่มไหนขายอันดับหนึ่งของโลก
แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้ โห สูสีผมว่าไม่มีทีมชนะ
อ้าว
ประเทศไหน เล็กที่สุดในโลก
เคยคุยกันอยู่
เคยเคยคุยกันอยู่
เล็ก ผมจะช่วย
รัฐวาติกัน
อะไร
รัฐวาติกัน
ถูกต้อง
พี่บอยไม่ตอบแล้ว
อุ้ยเลย ลืมตาไม่ได้ตอนเนี้ย
ตาตาบอยกับนายเลือกปุ่มจะให้เลือก
ปุ่มไหนเออปุ่มนี้ปุ่มนี้ปุ่มนี้
ได้เอ้ย
เออยิชูพี่บอยได้ยิชูโอดีเลย
มึงหมุนทำไมไม่โดนชิจู้เลย
โดนนะ
โดนแล้ว
อันนั้นแหละอันนั้นแหละแดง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  อะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวแตก
อะไรโดนอะไร
หัวแตกดังโป๊กเลย
หัวแตก
มันคืออะไรอ่ะ เล่เหรอ มึงอย่ากินนะ
เอากะปิไปจิ้มไหม
ไม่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 
เรากลับมาถึงคำถามทีมไหนที่ตอบก่อนชนะอีกทีมหนึ่งโดน ในแอป Spotify เพลงไหนถูกสตรีมมิ่งมากที่สุดในโลก
โอ้โห
เบลล่า
ผิด
จัสตินบีเบอร์
ผิด
แบ็คพิงค์
ผิด
ริฮาน่า
ผิด
เพลงยืมของ My Mate Nate
เออไม่
อ้าว
โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์กี่วัน
สามร้อยหกสิบห้าวัน
สุดยอด สุดยอดพี่บอยแรงมือแรงมือเลย
เอาได้แล้ว
นี่นี่ อ้าวอ้าวแป้งแป้งพี่บอยแป้งเย็นโอ้ทาแป้งทาแป้งเอาทาแป้งทา
โอ้ย อุ้ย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 เย็นเย็นเย็นอันนี้เย็น
แป้งเย็นแป้งตาแป้งตา
โอ้ยแสบตาเย็นเย็น
ปุ่มปุ่มนี้ปุ่มไหนวะ ปุ่มนี้
ได้ได้คงดี
เร็วรับเร็วรับเร็วรับเร็ว
รอบนี้กติกาเพิ่ม เลือกปุ่มไหนทีมตรงข้ามจะโดน แล้วเหมือนเดิมกติกา ladies first เลือกปุ่มพี่บอยกับนายจะโดน
เชื่อ เชื่อกูกูซวยตลอด
อู้อู้อะไรเย็นๆพี่บอย ฮะขาวขาวโยเกิร์ตใช่ไหม
อาบน้ำและอาบน้ำ
โยเกิร์ต
ห้องก็ยกมือ
เออโยอู้เย็นแต่เราโดนเย็น
เย็นเย็นแต่แต่เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เย็นเย็น โอ้ดูแขนดูแขน
อ่าบอยกับนายเลือกปุ่ม
เอาของผู้หญิงอ๋อแดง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 อันนี้
อ่าอ่า
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตชีส
ไม่หมดกิมเนี่ยผิวดีแน่นอน
ไม่แต่มันโดนแป้งเย็นโคตรเย็น
เออว่ะเย็นว่ะ
เย็นเย็นจริง
อ่าผู้หญิงเลือกอีก
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอ เอาสี
อย่าอย่าดิ
ขอสีเขียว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 
เอาสีเขียวดิ อ่า
อ่า
รอดไหม
โอ๊ยเกี่ยว เกี่ยวป้า
มันคืออะไรพี่บอย
ซอสมะเขือเทศ
เอาไม้อีกแล้วอ่ะเออ
ใช่ป่ะแต่ไม่รู้เต็มหูเลยเนี่ยเต็มหูเลยเนี่ย
โอ้โหเอาไหนให้เขาดิ
เอาสีอะไรสีอะไร
อันนี้นี่เอาสีอะไร
สีส้ม
สีส้ม สีส้มเอาสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงินอ่า
สีเงิน อ่า เยี่ยมจริง
ถึงเวลาคำถาม
อ่า
การแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ครั้งแรกจัดที่ไหน
ครั้งแรกจัดที่ไหนอะ
ครั้งแรกในโลกจัดที่ไหน
เมกาเมกา
ผิด
จีน
ญี่ปุ่น
ผิดผิด
ฝรั่งเศส
ไม่ไม่กรีกกรีก
บอยถูกต้อง
เย้
เอ้ย
พี่พูดก่อน
พี่บอยสุดยอดมาก
บอยกับนาย
ครับ
เลือกปุ่มครับ
เขียวไหมเขียวไหมเขียวนี้ไหม
อ่ะ
เขียวเขียว
อ่ะ
โอ้ อะไรพี่บอย ใช่ไหม
โอติน
อืมอืมอร่อยนะ อืมอร่อย
เอา
เลือก
เขียว
ได้ของดี
เย้
เอาสีแดง
อะไรอะไรเนี่ย ไอ้พึ่งนะอะไรเนี่ย
เอออาหารแล้ว โอ้
อือ
สีน้ำเงิน
ว้า ว้า
มัสตาร์ด
อันนี้คือรางวัลของดีนะครับใครตอบก่อนชนะ
มา
อ่ามา
มาดิมา
บริษัท Netflix เปิดปีไหน
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ถูกต้อง รู้ได้ยังไง
พี่บอยเอาหน่อยเอาผมหน่อย
หลังหลังหลังต้องรอดอยู่ข้างหลังแหละ
อะไรเนาะอุ้ยอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนักอุ้ยหนัก
อุ้ย ไอไอเป็นก้อนมาอีกแล้วนะ
อุ้ยหนัก
คืออะไร
มาลองนี้
มาลองเย็ด
อู้
โอเคใครตอบถูกจะได้ของดี ประเทศไหนมีเกาะมากที่สุดในโลก
ญี่ปุ่น
ยิบ
อเมริกา
นี่พี่
ออสเตรเลีย
พี่
สวีเดน
ถูก
อ้าว มีเกาะตรงไหนเอาอะไรน้ำน้ำน้ำเฮ้ยน้ำน้ำอู้น้ำอู้
อุ้ย
อู้ อู้
สดชื่นเหมือนได้เกิดใหม
ฮ่า ฮ่า
่
อูจูนอูจูนเป็นไรอูจูนเป็นไรอ้วกแตก
โอเค เอาจูไม่ไหวเหรอ
มึงว่าว่าข้างในก็ได้
เฮ้ยทายดิ เอาเอาเอา
จูนเป็นไรจูน
เฮ้ยเกมยังไม่จบ
จูนจะปีนออกไปแล้ว
ความด้วย
เลือกเลย
อุ้ยแย่มันน่ากินอันนี้น่ากิน
แย่ว่ะ พี่บอยอย่าฮะยกของหาอะไรแย่ๆมาให้เรา
ขอดมหน่อย
ไว้ใจไม่ได้
โอ้อันนี้น่ากินจังเลยอ่ะ
อ้าวเข้าตาแดงอ่ะ
อันนี้ไหมสีเขียวเนี่ยบนเนี่ยสีเขียวเอาเอาเอาไปไป
อันนี้นี่นี่นี่
พี่
โอ้โห
เดี๋ยว
อย่าบอกนะช็อกโกแลต ใช่ไหมช็อกโกแลตพี่บอย
ใช่ใช่ใช่อันนี้กินได้
กินได้โอ้พี่บอยกินทุกอย่างเลยจริงๆ
อันนี้กินได้นี่อร่อยนี่อร่อย
เท่ไหมผมเท่ไหมพี่บอย
มองไม่เห็นอะไรเลยตอนเนี้ย
หน้าผม ใช่เหมือนในหนังเลยเหมือนในหนังเลย
จูนอามีกับจูนเลือก
โอ๊ยเอาละเอาเอาอันนี้เอาอันนี้เต็มตา
โอ้ยบุ้มรอด เอาน้ำเอาน้ำ
กรรมการ
ชนะ
ใช่ป่ะเนี่ย
เออ
เทอะไรมาปิดตาเราแล้วก็ให้เขารอดเนี่ย
เฮ้ยฝั่งนี้ไม่เคยกดปุ่มดูนายมองซ้าย
ไหน
มองซ้ายปุ่มเขียวขึ้น
เนี่ย นี่ไหนเนี่ย
ใช่
เอ้ยใกล้ๆนาย โอ้
ก็ใครจะรู้ล่ะ
เหมือนเกิดใหม่เลยอะค่ะ
นี่คือคลิป
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย